คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านนะคะ เราก็มาพบกับสูตรดีๆฟรีๆกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็พาเพื่อนๆมาคำนวณสูตรสองตัวบนมหาโชคนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่เดินต่อจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วสองตัวบนมหาโชคนะคะ เลขเด่นเราคำนวณนะคะ สูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ สูตรที่สองคำนวณได้สอง สาม สี่ หกนะคะ เราก็จับคู่ชุดได้นะคะ แล้วเลขเด่นของเราก็เข้ามาที่สองตัวนะคะ ผลการออกรางวัลออกสี่ สี่ หกนะคะ เลขเด่นของเราเข้าโต๊ะที่หก สี่นะคะ สำหรับงวดนี้เราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อนะคะ ในงวดวันที่ สองพฤษภาคมหกสามนะคะ ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะคะ สูตรการคำนวณก็จะใช้สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้ร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ สูตรที่สองจะใช้ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดค่ะ แอดมินก็จะคำนวณในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสามให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ โดยเราจะใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนนะคะ ผลการออกรางวัลของงวดก่อนก็คือ ห้าศูนย์สามสี่สี่หก นะคะ สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่หนึ่งเส้นสีชมพูนะคะ สี่ บวกศูนย์นะคะ นำสี่มาบวกศูนย์ค่ะ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะคะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ เราก็นำเลขสี่ตัวนี้นะคะ มาบวกกับเลขคงที่คือเลขศูนย์นะคะ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ค่ะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สูตรที่สองเส้นสีเขียวนะคะ หกบวกสี่นะคะนำหกมาบวกกับสี่ หกบวกสี่ได้สิบนะคะ เรานำเฉพาะเลขศูนย์ตัวท้ายนะคะมาบวกสิบบวกศูนย์คงที่นะคะสิบบวกศูนย์ได้สิบใส่ศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะสองบวกเจ็ดได้เก้า เลขเด่นของเรานะคะก็มีหน้าตาให้เห็นดังนี้นะคะสูตรที่หนึ่งเลขเด่นได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะสูตรที่สองเลขเด่นได้ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะคะ เราก็จะจับคู่ชุดได้ดังนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ สูตร สองตัวบนมหาโชคนะคะ ชุดมหาโชค ในงวดวันที่ สองพฤษภา หกสามค่ะ ทีนี้เลขเด่นนี้มันอาจจะเยอะชุดนะคะ เราก็จะนำมาตัดกับเลขดับนะคะเราเลขดับนะคะดับบนที่เราคำนวณไว้นะคะดับบนของเราสองสูตรเนาะสูตรแรกนะคะเลขดับเราคำนวณได้เลขหกนะคะ สูตรที่สองเลขดับเราคำนวณได้เลขสองเนาะเราก็จะนำเลขหกกับเลขสองเนี่ยนะคะมาตัดนะคะ เราจะนำเลขหกกับเลขสองมาตัด ถ้าตัดดับนะคะตัดดับก็จะตัด เลขหกตัวนี้ไปนะแล้วก็เลขสองนะคะ มันก็จะเหลือคู่เลขเด่นที่ เราตัดดับแล้วนะคะมันก็จะเหลือตัวคู่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่เก้า ห้าเก้า และ เจ็ดเก้านะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราตัดดับนะคะมันก็จะเหลือ เลขน้อยชุดลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเลขดับตัวอื่นนะคะก็สามารถนำมาตัดได้นะคะ ตามแนวทางของเพื่อนๆเลยนะคะอันนี้แอดมินแค่นำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะใครมีเลขดับดีๆเลขดับเจ๋งๆก็สามารถนำมาตัดได้เลยนะคะ ถ้าเราลองนำมาชนนะคะนำมาชนกับสูตร ปักหลักนะคะ เลขเลขปักหลักของเรานะคะปักหลักสิบบนหลักสิบบนของเรานะคะจะชนได้เลขเด่น เอ่อเลขเลขเด่นรองนะคะได้เลขสองและเลขห้านะคะ เราก็จะลองนะถ้าเป็นคู่นี้นะคะ ถ้าเราใช้สูตรที่หนึ่งเป็นหลักสิบนะคะมันก็จะเด่นที่เลขห้านะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยชนสามสูตรนะคะ มันก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่เลขสามนะคะ ลองศูนย์และเก้านะคะลองศูนย์และเก้า ถ้าเรานำสองสูตรนี้มาชนกันนะคะมันก็จะได้ที่เลข ห้าศูนย์ ห้าเก้านะคะ ถ้าเรานำมาชนกับสูตรหลักสิบบนแปลงโฉมชุดที่สองนะคะแปลงโฉมชุดที่สองเลขเด่นเราก็จะได้เลข เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะคะ มันก็จะเป็นตัวเจ็ดนี่นะคะ มันก็มาชนได้ เจ็ดศูนย์และเจ็ดเก้านะคะ ทีนี้ถ้าเรานำมาชนอีกหนึ่งสูตรนะคะสูตรสองตัวบนชี้ช่องรวยนะคะที่เราลงไปแล้วนะคะชี้ช่องรวยเลขเด่นมันก็จะได้ นี่นะคะ ถ้าชุดสี่นะคะมันก็จะเป็นสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สองนะคะมันก็จะชนกันที่ตัวสี่ สอง นี่นะคะ สี่ ศูนย์นะคะ ถ้าชุดห้าก็จะเป็น ห้า ศูนย์ ห้า สอง เป็นห้า ศูนย์ ห้า สอง ถ้าเป็นชุดเจ็ดนะคะก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองนะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองนะคะอันนี้ที่ชนกันนะคะสำหรับสูตรชี้ช่องรวยนะคะ และอีกหนึ่งสูตรนะคะสูตรมาครบสองตัวบนนะคะมาครบสองตัวบนถ้าชุดสี่ที่ชนกันนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะสี่ สอง สี่ หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวลองหาปากกาอีกสักหนึ่งสี อันนี้ค่ะ ชนกันที่สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เก้า แล้วก็ชุดเจ็ดนะคะก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นะคะ ค่ะก็สรุปว่าถ้าเลขที่มันชนกันหลายๆสูตรที่เราเห็นกันอยู่นะคะก็จะมีเลข สี่สองนี่นะ สี่สองจะชนกันอยู่สองสูตรนะคะ ห้าศูนย์นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะคะที่ชนกัน ที่ชนกันมากกว่าหนึ่งสูตรนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะมหาโชคนะคะเพราะสูตรนี้งวดก่อนมันเข้ามาเป็นโต๊ดนะคะงวดนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณานะคะเผื่อใครสนใจเนาะสำหรับสูตรนี้ใครมีสูตรดีๆของตัวเองนำมาตัดก็ลองนำมาตัดดูนะคะแอดมินก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพิจารณานะคะเพื่อตัดให้มันเหลือน้อยชุดลงนะคะ มีเลขไหนตรงใจโดนใจกับเพื่อนๆบ้างไหมคะก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะจะได้ แชร์ความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะว่าใครชอบเลขไหนอะไรยังไงมีตัวเด็ดตัวดีเราก็จะได้ ปังปังปังไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ค่ะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ